สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
เมื่อเราย้อนเวลากลับไปยังยุคไทรแอสซิกตอนปลาย เมื่อราว 214 ถึง 204 ล้านปีก่อน โลกใบนี้ยังไม่มีทวีปที่แยกออกจากกันอย่างชัดเจนเหมือนในปัจจุบัน ทุกผืนดินยังรวมเป็นทวีปยักษ์ผืนเดียวที่เรียกว่าพังเกีย พื้นดินส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง แห้งแล้ง และเต็มไปด้วยทะเลทรายกว้างใหญ่ สภาพอากาศร้อนจัดในเวลากลางวัน และเย็นเฉียบในเวลากลางคืน ไม่มีหญ้า ไม่มีดอกไม้ มีเพียงเฟิร์น สน และต้นพืชดึกดำบรรพ์ที่ยืนต้นต้านแสงอาทิตย์ร้อนแรง ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยฝุ่นจากภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่แทบทุกมุมของโลก และสภาพภูมิอากาศก็ยังผันผวนอย่างรุนแรง นี่คือโลกในช่วงเปลี่ยนผ่าน โลกที่สิ่งมีชีวิตยังคงอยู่ในช่วงพัฒนาและปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน สิ่งมีชีวิตที่เคยครองโลกในช่วงก่อนหน้านี้ เช่น สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ กลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือแมลงขนาดยักษ์ เริ่มถูกแทนที่ด้วยสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ หนึ่งในนั้นคือสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหม่ที่กำลังจะขึ้นครองโลก ไดโนเสาร์ ในยุคไทรแอสซิกตอนต้น ไดโนเสาร์ยังเป็นเพียงสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก เดินสองขา วิ่งไว อาศัยอยู่ในเงามืดของสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป พวกมันก็เริ่มปรับตัว กลายพันธุ์ และวิวัฒนาการจนสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไดโนเสาร์หลายกลุ่มเริ่มขยายขนาดตัวให้ใหญ่ขึ้น โครงสร้างกระดูกเปลี่ยนไปเพื่อรองรับน้ำหนัก และเริ่มมีสายพันธุ์ที่หันมาใช้พืชเป็นอาหาร ในช่วงปลายยุคไทรแอสซิกนั้นเอง ไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่งได้เริ่มวิวัฒนาการขนาดตัวให้ใหญ่ขึ้น เปลี่ยนแปลงโครงสร้างกระดูกเพื่อรับน้ำหนัก และพัฒนาระบบการย่อยพืชให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น กลุ่มนี้เองที่ต่อมาจะกลายเป็นซอโรพอด ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวขนาดยักษ์แห่งยุคจูราสสิก และหนึ่งในบรรพบุรุษที่โดดเด่นของพวกมัน ก็คือ Plateosaurus แพงทิโอซอรัส ยักษ์ใหญ่แห่งยุคบุกเบิก Plateosaurus ไม่ได้เป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ในยุคของมัน มันคือตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงของโลก เป็นก้าวแรกของสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่ภายหลังจะวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์ขนาดมหึมาที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่า Plateosaurus อาจเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กลุ่มแรกที่มีระบบทางเดินอาหารที่สามารถประมวลผลพืชได้มีประสิทธิภาพเพียงพอ โดยอาจใช้ก้อนกรวดในกระเพาะเพื่อช่วยบดพืชคล้ายกับนกยุคใหม่ นอกจากนี้ โครงสร้างของ Plateosaurus ยังบ่งชี้ถึงพฤติกรรมกึ่งสองขาสี่ขา ซึ่งอาจเป็นหลักฐานเชิงวิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการเคลื่อนไหวของซอโรพอดในยุคหลัง มันไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์ แต่คือเสาหลักของประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของซอโรพอด เรื่องราวของ Plateosaurus จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของสัตว์กินพืชทั่วไป หากเป็นบทแรกของตำนานที่สืบทอดยาวนานกว่า100 ล้านปี Plateosaurus เป็นหนึ่งในโพรซอโรพอดหรือกลุ่มบรรพบุรุษของซอโรพอดที่สำคัญที่สุด โดยมีลักษณะกายภาพที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของวิวัฒนาการจากสัตว์เลื้อยคลานที่วิ่งไว สู่นักเดินผู้สง่างามแห่งยุคจูราสสิก ไดโนเสาร์ชนิดนี้มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8-10 เมตร และหนักราว 4 ตัน ลำตัวของมันเรียวยาว คอยาว หางยาว และมีโครงสร้างกระดูกที่แข็งแรงแต่เบา ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัว Plateosaurus สามารถเดินสองขาได้เป็นหลัก แต่มีหลักฐานว่าบางครั้งมันอาจใช้สี่ขาในการเคลื่อนไหวเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อกินอาหารหรือเคลื่อนที่ช้าๆ หนึ่งในจุดเด่นที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสำคัญมากคือกะโหลกศีรษะของมัน ซึ่งมีลักษณะเรียวยาว ปากด้านหน้า คล้ายจะใช้ในการรูดใบไม้ หรือพืชจากกิ่ง ใบฟันของมันไม่ได้แหลมคมเหมือนไดโนเสาร์นักล่า แต่กลับเรียงตัวเป็นแนวขอบหยัก คล้ายฟันเลื่อย เหมาะสำหรับตัดใบพืชและเคี้ยวหยาบๆก่อนกลืนลงไป นอกจากนี้ Plateosaurus ยังมีกรงเล็บขนาดใหญ่ โดยเฉพาะที่นิ้วหัวแม่มือ กรงเล็บนี้อาจมีไว้สำหรับขูดเปลือกไม้ ดึงกิ่งพืช หรือใช้ป้องกันตัวจากนักล่าขนาดเล็กในยุคนั้น แขนของมันมีความยาวพอสมควร แต่ยังไม่ยืดยาวแบบซอโรพอดยุคหลัง สันนิษฐานว่ามันอาจใช้แขนในการยันพื้น หรือดึงกิ่งไม้จากระดับกลางขึ้นไป ขณะที่ขาหลังยาวและแข็งแรงทำให้ Plateosaurus สามารถเดินสองขาได้เพื่อเอื้อมถึงพืชในระดับสูง นี่คือพฤติกรรมพื้นฐานที่ซอโรพอดในยุคต่อมาจะพัฒนาเป็นร่างยักษ์อย่างแท้จริง จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือ หางของ Plateosaurus ที่ยาวและแข็งแรงมาก นักวิจัยเชื่อว่ามันอาจใช้หางเพื่อรักษาสมดุลเมื่อลุกขึ้นยืนสองขา หรืออาจใช้หางในการปัดป้องศัตรูในบางสถานการณ์ก็เป็นได้ จากการวิเคราะห์โครงสร้างกระดูกภายใน พบว่า Plateosaurus มีโพรงอากาศ คล้ายกับโครงสร้างทางเดินหายใจของนกยุคใหม่ ซึ่งอาจหมายถึงระบบหายใจที่มีประสิทธิภาพสูง แม้จะยังไม่ซับซ้อนเท่าซอโรพอดรุ่นหลัง แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการปรับปรุงโครงสร้างภายในที่สำคัญ ทั้งหมดนี้ทำให้ Plateosaurus ไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์กินพืชธรรมดาธรรมดา แต่เป็นรากฐานของความเป็นยักษ์คอยาว ทั้งในแง่โครงสร้าง ร่างกาย และพฤติกรรม ซึ่งจะถูกพัฒนาต่อไปอีกหลายสิบล้านปีข้างหน้า Plateosaurus ไม่เพียงแต่เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ยุคแรก ๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่แพร่กระจายกว้างไกลที่สุดในช่วงปลายยุคไทรแอสซิก โดยเฉพาะในทวีปยูเรเชีย ที่ซึ่งฟอสซิลของมันถูกค้นพบในหลายประเทศ รวมถึงเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และกรีซ แหล่งฟอสซิลที่สำคัญที่สุดของ Plateosaurus คือที่เมืองโทรซินเกนในรัฐบาเดนเวอร์เทมแบร์กของเยอรมนี ซึ่งมีการขุดพบซากกระดูกจำนวนมากในชั้นดินเหนียวสีเข้ม บ่งชี้ว่าในอดีต พื้นที่ดังกล่าวอาจเคยเป็นแอ่งน้ำที่เกิดน้ำท่วมฉับพลัน จนทำให้ไดโนเสาร์จำนวนมากเสียชีวิตพร้อมกัน จึงกลายเป็นสุสานฟอสซิลที่อนุรักษ์รายละเอียดของกระดูกได้ดีอย่างน่าทึ่ง ฟอสซิลของ Plateosaurus ที่ค้นพบมีความสมบูรณ์สูง และกระจายตัวเป็นจำนวนมาก ทำให้เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่นักวิทยาศาสตร์มีข้อมูลมากที่สุดชนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูกทั้งตัว หัวกะโหลก ฟัน ซี่โครง ขา หาง หรือแม้แต่เศษของเนื้อเยื่ออ่อนที่หายากยิ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้เราสามารถศึกษาพฤติกรรม ชีววิทยา และการเจริญเติบโตของ Plateosaurus ได้อย่างลึกซึ้ง จากการศึกษาทางชีววิทยาเปรียบเทียบ นักวิจัยพบว่า Plateosaurus มีรูปแบบการเติบโตที่ยืดหยุ่นกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือไดโนเสาร์ยุคหลัง กล่าวคือ มันอาจเติบโตเร็วหรือช้าได้ขึ้นกับสภาพแวดล้อม เช่น อาหาร หรืออุณหภูมิ โดยไดโนเสาร์ที่เติบโตในช่วงเวลาที่อาหารอุดมสมบูรณ์ อาจตัวใหญ่กว่ามากเมื่อเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันในพื้นที่ขาดแคลน นอกจากนี้ยังมีหลักฐานทางนิเวศการที่แสดงให้เห็นว่า Plateosaurus อาจใช้ชีวิตอยู่เป็นฝูง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่พบได้ในไดโนเสาร์กินพืชหลายชนิดในยุคต่อมา การอยู่เป็นฝูงช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกล่า เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกอ่อน และเอื้อต่อการหาอาหารในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากเยอรมนีถึงฝรั่งเศส จากสวิตเซอร์แลนด์ถึงกรีซ ซากของ Plateosaurus ได้บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ บนแผ่นดินที่เคยเป็นผืนเดียวกันของโลกยุคโบราณ โลกที่ไดโนเสาร์เพิ่งจะเริ่มตั้งรกราก และ Plateosaurus คือหนึ่งในผู้บุกเบิกเส้นทางนั้นอย่างแท้จริง Plateosaurus อาจดูเหมือนไดโนเสาร์กินพืชทั่วไปในสายตาของหลายคน แต่แท้จริงแล้วมันคือหนึ่งในจุดเริ่มต้นของเส้นทางวิวัฒนาการที่สำคัญยิ่งของไดโนเสาร์กลุ่มคอยาว หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าซอโรพอด ซึ่งภายหลังจะรวมถึงยักษ์ใหญ่อย่าง Brachiosaurus Diplodocus และ Argentinosaurus รวมไปถึง Titanosaurus ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย Plateosaurus ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม Prosauropoda ซึ่งเป็นกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชโบราณที่มีลักษณะกายภาพผสมผสาน ระหว่างการเดินสองขาและสี่ขา ขนาดร่างกายที่ใหญ่กว่าสัตว์ร่วมยุค และมีการปรับตัวให้เหมาะกับการกินพืชจากระดับความสูงต่างๆ ซึ่งลักษณะเหล่านี้ได้กลายเป็นพื้นฐานที่ซอโรพอดยุคหลังพัฒนาให้ยิ่งใหญ่ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างขาขนาดยักษ์ คอที่ยาวขึ้น หรือแม้แต่ระบบทางเดินหายใจแบบลมหายใจไหลทางเดียว ซึ่งคล้ายกับนกในยุคปัจจุบัน หนึ่งในคุณลักษณะที่ Plateosaurus ส่งต่อให้กับลูกหลานในอนาคตคือ คอยาว ที่แม้ในยุคของมันจะยังไม่ยาวเท่าโซโรพอดแท้ๆ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงสร้างที่ใช้ในการเข้าถึงอาหารที่อยู่สูงขึ้น ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเชิงนิเวศวิทยา ในช่วงเวลาที่พืชพันธุ์กำลังเติบโตสูงขึ้นบนต้นไม้ดึกดำบรรพ์รวมถึงโครงสร้างขาหลังที่แข็งแรง ซึ่งจะวิวัฒน์ต่อไปเป็นเสาขนาดยักษ์ของซอโรพอดยุคจูราสสิก ในด้านระบบย่อยอาหาร Plateosaurus มีโครงสร้างทางเดินอาหารที่กว้างใหญ่เพียงพอสำหรับบรรจุก้อนกรวดที่ใช้ช่วยบดอาหารภายในกระเพาะ คล้ายกับพฤติกรรมของนกในยุคปัจจุบัน บางทฤษฎียังเสนอว่า Plateosaurus อาจมีถุงลมคล้ายกับซอโรพอดหรือแม้แต่นก ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของระบบหายใจแบบหมุนเวียนที่มีประสิทธิภาพสูงในสัตว์กลุ่มนี้ ในแม้จะมีข้อถกเถียงในหมู่นักวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับตำแหน่งที่แท้จริงของกลุ่มโพรโซโรพอดในสายวิวัฒนาการ โดยบางทฤษฎีเสนอว่าอาจไม่ใช่บรรพบุรุษโดยตรงของซอโรพอด แต่ Plateosaurus ก็ยังคงเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของการเปลี่ยนถ่านทั้งกายภาพ และพฤติกรรมจากไดโนเสาร์ขนาดเล็ก สู่นักเดินผู้ยิ่งใหญ่ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างในแผนผังวิวัฒนาการของสัตว์ดึกดำบรรพ์กลุ่มนี้ หลักฐานทางกายวิภาคศาสตร์จากกะโหลก ฟัน ข้อต่อกระดูก และโครงสร้างลำตัว ช่วยยืนยันว่า Plateosaurus มีคุณสมบัติของสัตว์กินพืชที่พัฒนาขึ้นเพื่อการอยู่รอดในสิ่งแวดล้อมใหม่ที่มีการแข่งขันสูง มันสามารถยืนสองขาเพื่อเข้าถึงพืชที่อยู่สูง เดินทางได้ไกล และมีระบบย่อยอาหารที่มีประสิทธิภาพขึ้น นี่คือพิมพ์เขียวของสิ่งมีชีวิตที่โลกจะได้เห็นในขณะที่ใหญ่ขึ้นอีกนับไม่ถ้วน บางฟอสซิลยังเผยให้เห็นความหลากหลายในขนาดตัวของ Plateosaurus ที่ไม่สอดคล้องกับช่วงวัยอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้นักวิจัยบางคนเสนอว่าการเจริญเติบโตของมันอาจถูกควบคุมโดยสภาพแวดล้อม เช่น ปริมาณอาหาร หรืออุณหภูมิมากกว่าพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่น่าสนใจในด้านวิวัฒนาการ แม้เวลาจะล่วงเลยมาแล้วกว่า100 ล้านปี Plateosaurus ก็ยังเป็นหนึ่งในฟอสซิลที่บอกเล่าเรื่องราวของต้นกำเนิดสายพันธุ์ที่กลายเป็นราชาแห่งไดโนเสาร์กินพืชได้อย่างชัดเจน มันอาจไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่ที่สุด แต่คือบันไดขั้นแรกของความยิ่งใหญ่ในโลกยุคไดโนเสาร์
แม้ว่า Plateosaurus จะเป็นไดโนเสาร์กินพืช และมีร่างกายที่ใหญ่โตเมื่อเทียบกับสัตว์อื่น ๆ ในยุคเดียวกัน แต่ใช่ว่าขนาดตัวจะทำให้มันรอดพ้นจากอันตรายในยุคไทรแอสซิกได้เสมอไป เพราะโลกในยุคนั้นเต็มไปด้วยนักล่าที่อันตรายไม่แพ้กัน Plateosaurus เป็นสัตว์กินพืชโดยสมบูรณ์ โครงสร้างของฟันเรียงตัวเป็นขอบหยักคล้ายฟันเลื่อย เหมาะกับการตัดพืชและกลืนลงกระเพาะโดยไม่ต้องเคี้ยวละเอียด ระบบทางเดินอาหารของมันอาจอาศัยก้อนกรวดในกระเพาะหรือแกสโตรลิตส์ช่วยในการย่อยพืชแข็งๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Plateosaurus มีการปรับตัวที่ดีต่อการบริโภคพืชในยุคที่ยังไม่มีพืชดอกหรือหญ้าให้เลือกมากนัก อย่างไรก็ตาม สภาพแวดล้อมของยุคไทรแอสซิกยังเต็มไปด้วยภัยคุกคาม โดยเฉพาะจากสัตว์เลื้อยคลานนักล่าที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ เช่น โพสโทซูคัส สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายจระเข้แต่เดินสองขา มีกรามที่แข็งแรงและฟันแหลมคม สามารถล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้ และถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในนักล่าตัวฉกาจที่สุดในยุคนั้น นอกจากนี้ยังมีไดโนเสาร์นักล่ารุ่นแรก ๆ เช่น โคเอลฟิซิส ที่มีรูปร่างปราดเปรียว วิ่งไว และอาจล่าเป็นฝูง แม้จะมีขนาดเล็กกว่า แต่จำนวนที่มากและความสามารถในการรวมกลุ่ม อาจสร้างอันตรายให้กับ Plateosaurus ที่อ่อนแอหรือยังไม่โตเต็มวัยได้ เพื่อป้องกันตัวจากนักล่า Plateosaurus อาจใช้พฤติกรรมการอยู่รวมกันเป็นฝูง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการถูกล่า เพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดของลูกอ่อน และอาจใช้ขาหลังที่แข็งแรง พร้อมถางยาวในการเตะ หรือปัดศัตรูให้ล้มลง กรงเล็บขนาดใหญ่ที่นิ้วหัวแม่มือ ก็อาจเป็นอาวุธในยามคับขันได้เช่นกัน น่าสนใจว่า Plateosaurus มีขนาดตัวที่หลากหลายแม้อยู่ในสายพันธุ์เดียวกัน บางตัวมีขนาดใหญ่โต ในขณะที่บางตัวมีขนาดเล็กกว่าอย่างชัดเจน นักวิจัยเสนอว่า ความหลากหลายนี้อาจสะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวของแต่ละตัว ให้เข้ากับบทบาททางนิเวศที่แตกต่างกัน เช่น ตัวที่เล็กอาจอาศัยอยู่ในป่าทึบ หรือพื้นที่ที่มีพืชน้อย ขณะที่ตัวที่ใหญ่กว่าอาจออกหากินในที่โล่ง และต้องเผชิญกับนักล่ามากกว่า แม้ Plateosaurus จะไม่ใช่นักล่า แต่มันคือเหยื่อที่รู้จักการเอาตัวรอด พฤติกรรมการอยู่รวมฝูง การเคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาด และโครงสร้างร่างกายที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับโลกที่โหดร้ายทำให้มันสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ได้ยาวนาน และส่งต่อยีนแห่งความอยู่รอดไปยังลูกหลานที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ในภาพรวม Plateosaurus ไม่ใช่นักล่า แต่มันคือเหยื่อที่ยืนหยัดอยู่ในประวัติศาสตร์
ฟอสซิลของ Plateosaurus เป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่มีคุณค่าสูงสุดในหมู่ไดโนเสาร์ยุคไทรแอสซิก ด้วยจำนวนที่ถูกค้นพบมากมายและความสมบูรณ์ของตัวอย่างที่สูง ทำให้เราสามารถศึกษารายละเอียดที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต วิถีความเป็นอยู่ และชีววิทยาของมันได้อย่างรอบด้าน จากการขุดค้นที่แหล่งฟอสซิลในเยอรมนีและสวิตเซอร์แลนด์ พบ Plateosaurus ในระดับความลึกที่ต่างกัน แต่ส่วนมากถูกเก็บรักษาในสภาพที่ดีเยี่ยมในชั้นหินดินเหนียว ฟอสซิลบางชุดแสดงให้เห็นว่า Plateosaurus เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลัน หรือแผ่นดินยุบตัว ซึ่งทำให้ร่างของพวกมันถูกกลบฝังในชั้นตะกอนทันที โดยไม่มีการเน่าเปื่อยมากนัก นี่คือสาเหตุที่กระดูกหลายชิ้นยังคงเรียงอยู่ในท่าทางเกือบสมบูรณ์ สิ่งที่ทำให้ Plateosaurus โดดเด่นเหนือไดโนเสาร์ร่วมยุคหลายชนิด คือความหลากหลายของขนาดตัวในประชากรเดียวกัน ฟอสซิลที่ค้นพบมีทั้งขนาดเล็กเท่ากับลูกไดโนเสาร์ไปจนถึงขนาดใหญ่ใกล้เต็มวัย ซึ่งบ่งบอกถึงพฤติกรรมการเติบโตที่ยืดหยุ่น นักวิจัยเสนอว่าปัจจัยแวดล้อม เช่นความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร หรือความเครียดจากสภาพภูมิอากาศ อาจส่งผลต่ออัตราการเติบโตของแต่ละตัว โดยไม่มีรูปแบบการเจริญเติบโตที่แน่นอนแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือไดโนเสาร์ในยุคหลัง จากโครงสร้างกระดูกยังสามารถอนุมานได้ถึงระบบทางเดินหายใจของมัน ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับนกในยุคปัจจุบัน คืออาจมีถุงลมหรือ air sacs ที่ต่อเชื่อมกับปอด ช่วยให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจเป็นต้นแบบของระบบหายใจทางเดียวในซอโรพอดในอนาคต นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอว่า Plateosaurus อาจมีการหายใจแบบเป็นจังหวะที่ซับซ้อนกว่าสัตว์เลื้อยคลานทั่วไป นักบรรพชีววิทยายังได้ตรวจสอบเนื้อเยื่อกระดูกด้วยกล้องจุลทรรศน์ พบลักษณะเฉพาะในกระดูกบางประเภท ที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมทางเพศ หรือแม้แต่ร่องรอยของฮอร์โมนที่คล้ายกับสิ่งที่พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่ เช่นกระดูก medullary bone ซึ่งอาจเป็นหลักฐานทางชีวภาพของเพศเมียที่กำลังสร้างไข่ ในหลายกรณีฟอสซิลของ Plateosaurus ยังถูกใช้เป็นกรณีศึกษาในการสร้างแบบจำลอง biomechanical คือการใช้คอมพิวเตอร์จำลองการเคลื่อนไหว โครงสร้างกล้ามเนื้อ และแรงกดทับตามจุดต่างๆ ของร่างกาย เพื่อทำความเข้าใจว่ามันเดิน วิ่ง หรือเอื้อมถึงอาหารอย่างไร ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า Plateosaurus ไม่ได้เพียงไดโนเสาร์กินพืชที่ล่วงลับไปในกาลเวลา แต่เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เปิดให้มนุษย์ยุคปัจจุบันได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการ สรีรวิทยา และพฤติกรรมของสัตว์ดึกดำบรรพ์ในระดับที่ลึกกว่าที่เคยเป็นมา กระดูกของมันอาจแห้งกรังไปแล้ว แต่ความรู้จากกระดูกเหล่านั้นยังส่งเสียงให้เราได้ยินเสมอ
Plateosaurus อาจไม่ใช่ชื่อแรกที่หลายคนจะนึกถึงเมื่อพูดถึงไดโนเสาร์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่มันคือหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่สุดของวิวัฒนาการไดโนเสาร์กินพืชสายคอยาว มันไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นแห่งยุคซอโรพอดเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่วยเปิดม่านสู่โลกยุคจูราสสิกอันรุ่งเรืองของไดโนเสาร์
จากโลกที่ยังรวมเป็นผืนเดียวของพังเกีย ไปจนถึงการปรับตัวเพื่ออยู่รอดท่ามกลางสภาพอากาศสุดขั้ว Plateosaurus ได้แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่พัฒนาให้สูงใหญ่ เคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคง หรือระบบภายในที่ค่อยๆวิวัฒน์ให้ซับซ้อนขึ้นทุกขณะ เรื่องราวของมันบอกเล่าถึงการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย การต่อสู้เพื่ออยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยนักล่า และการเรียนรู้ที่จะอยู่รวมกันเป็นฝูงเพื่อเพิ่มโอกาสแห่งชีวิต สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงพฤติกรรมธรรมชาติเท่านั้น แต่มันสะท้อนถึงแก่นของวิวัฒนาการที่ยังคงสืบทอดมาถึงสัตว์ในยุคปัจจุบัน Plateosaurus คือครูคนแรกของซอโรพอดรุ่นหลัง มันคือบันไดขั้นแรกของสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมี มันอาจไม่ได้อยู่ในหนังฮอลลีวูดหรือมีรูปร่างน่าตื่นตาแบบ T-Rex หรือ Velociraptor แต่ในโลกของวิทยาศาสตร์ มันคือหนึ่งในฮีโร่ที่แท้จริง และในทุกชั้นหินของฟอสซิล ทุกโครงกระดูกที่ถูกขุดพบ Plateosaurus ยังคงบอกเล่าเรื่องราวของมันให้คนรุ่นหลังได้รับฟัง ไม่ใช่ในฐานะไดโนเสาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ในฐานะผู้บุกเบิกแห่งยุคที่ปลุกชีพให้กับสายพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ มันคือจุดเริ่มต้นของตำนาน ตำนานของเหล่ายักษ์คอยาวแห่งโลกดึกดำบรรพ์
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ